สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับตัว ออกนะครับ สำหรับบ่อกุ้งบ่อปลานะครับ สำหรับท่านที่เลี้ยงกุ้งกล้ามแดงอยู่นะครับ แล้วก็ต้องการออกแบบพกพานะฮะ โดยเสียบกับ power bank ได้นะครับ อันนี้เป็นจัดเป็นชุดให้เลยนะครับ มาดูกันครับ อันนี้นะครับจะเป็นชุด พิเศษนะครับ ชุดนี้ นะครับ ราคาอยู่ที่ 850 บาทนะครับ อันนี้ แล้วก็มีชุดก่อนนะครับที่ขายดีมากๆนะครับ ก็คือชุดหัวเหลืองตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับ รุ่นธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว power bank รุ่นเดียวกันครับ 50,000 มิลลิแอมเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นหัวแบบธรรมดานะครับ ซึ่ง ลมก็ออกเท่ากันนะครับ เพียงแต่ว่า รูปร่างอาจจะสวยสู้รุ่นพิเศษไม่ได้นะครับ ตัวนี้ 850 นะครับ ต่อชุด ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะ อยู่ที่ชุดละ 750 นะครับ เท่าเดิมครับตัวนี้ ครับเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับสินค้าแล้วนะครับ ก็ให้แกะได้เลยนะครับ ตัวนี้ พอแกะปั๊บนะครับ ให้ท่านหาแฟลชไดรฟ์นะครับ มาเสียบนะครับ เพื่อเป็นการ สับขาหลอกนะครับ หลอกเจ้า power bank ตัวนี้นะครับ คือรุ่นนี้จะมีการตัดนะครับ ประหยัดไฟ ถ้าเสียบชาร์จโทรศัพท์เนี่ยเขาจะ ชาร์จตลอดจนกว่าจะแบตเต็มถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้กับออกใช้กับอะไรทั่วไปเนี่ยนะครับ เขาจะมีระบบตัด เพราะฉะนั้นเราต้องหลอกเขาครับ โดยการเอาแฟลชไดรฟ์หรืออะไรก็ได้ ฮับ USB ก็ได้มาเสียบตรงนี้นะครับ ทางใดทางหนึ่งนะครับ ก็ให้เขาทำงานไปตลอดเลยครับ จนกว่าแบตจะหมดนะครับ โอเคครับ ก็ อันนี้ก็เป็นงาน DIY นะครับ ผมทำขึ้นมาเองนะครับ สำหรับท่านที่มองหา ออกแบบพกพานะครับ ไม่ต้องใช้ไฟบ้าน ไม่ต้องกลัวไฟดูดนะครับ ไม่ต้องทำเองนะครับ อันนี้ ทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฉพาะหัวออกก็มีขายนะครับ ลองกดลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้นะฮะ ก็จะมีทั้งเป็นชุดแล้วก็แยกขายนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มี power bank อยู่แล้วก็ สามารถเลือกซื้อไปใช้กันได้นะครับ ครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการ รับชมวิดีโอนี้นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ